สวัสดีครับผม มื้อนี้นะครับมาพบพ้อกับช่องธวัชชัย ชาแนลคือเก่านะครับมื้อนี้นะครับผมสิพามาเข้าครัวนะครับเฮ็ดเมนูง่ายๆครับ เมนูนี้คือ หน่อไม้ผัดพริกแกงนะครับใส่หมูนะครับนี่ครับหน่อไม้ครับหั่นเรียบร้อยนะครับ ตามด้วยหมูครับนี่ครับเรียบร้อยครับหั่นเรียบร้อยครับ มาเบิ่งเครื่องนะครับนี่ครับเครื่องครับ อันนี้พริกแกงนะครับ พริกแกงกับพริกกระเทียมตำไว้นะครับไว้ใส่กระทะนะครับ แล้วก็นี่ครับพริก หั่นแหวงนะครับพริกแดงหั่นแหวงครับ ตามด้วยนะครับนี่ครับ เครื่องนะครับเครื่องที่ปรุงเรียบร้อยนะครับก็มีน้ำมันหอยนะครับ ผงชูรสรสดีนะครับน้ำปลาน้ำตาลนะครับผสมกันเรียบร้อยนะครับใส่ทีเดียวเลยครับ สูตรเด็ดครับ นี่ครับผักครับ ใบโหระพานะครับ โรยหนานิดหน่อยนะครับสีแดงหอมๆนะครับ ก็มักคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ มักกะไลนะครับใช่กะแช่นะครับติดตามให้ก็ขอบคุณครับนะครับ เอามา ทำกันเลยนะครับผม น้ำมันนะครับน้ำมันลงนะครับ ไม่ต้องหลายนะครับจักหน่อยพอครับ นี่ครับ
พริกแกงมันต้องพริก
ตามด้วยพริกครับ นี่ เหลืองหอมเลยนะครับ เจียวนะครับเจียวให้เหลืองหอมครับ ตามด้วยพริกแกงครับนี่ครับ เรียบร้อยครับตามด้วยหมูครับ หมูชิ้นนะครับ น้ำนิดนึงนะครับ
อืมบอกนิดเดียวอ่ะ มันเยอะมันไม่ได้
นี่ครับหมูสุกนะครับตามด้วยหน่อไม้นะครับ หน่อไม้ผัดพริกแกงนะครับนี่ครับ หน่อไม้ต้ม มาแล้วนะครับ ก็มาผัดรอบนึงนะครับ รอให้มัน ให้หน่อไม้มันเข้า เครื่องนะครับเข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับ ปรุงรสนะครับนี่ครับเครื่องปรุงนะครับปรุงรสที่เราปรุงปรุงไว้แล้วนะครับ นี่ครับลงเลยครับนี่ครับ ลอยนะครับ รอสักครู่นะครับรอให้หน่อไม้นะครับ ให้หน่อไม้มันอ่อนตัวนะครับมันเข้าน้ำเข้าเนื้อนะครับเข้ากับเครื่องนะครับ นี่ครับพริกครับเพิ่มความเผ็ดครับ พริกหั่นแว่งนะครับ ความเผ็ดครับ โหระพาครับตบท้ายครับ เสร็จเรียบร้อยครับ รอเสิร์ฟนะครับ ผัด หน่อไม้พริกแกงนะครับใส่หมูครับแซ่บๆครับพี่น้อง ครับนี่นะครับเซตเป็นที่เรียบร้อยนะครับตักเสิร์ฟเรียบร้อยนะครับ ผัดพริกแกงนะครับหน่อไม้ใส่หมูนะครับแซ่บๆครับพี่น้อง เด็ดเลยครับ นี่ครับถ้ามาคลิปคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ มักกะไลนะครับ ใช่ก็แชร์นะครับ กดติดตามให้ก็ขอบคุณมากครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับผม